ชวนพี่คุยเหรอ
ก็เห็นแบบว่าพี่ขับรถมาก็เลยไม่รู้ว่าพี่รีบกลับไหม
ในนี้ ในนี้มีใครเป็นพี่มึงมั่งก็เร็วๆ
ทำไมอ่ะพี่ทำไมอ่ะ
จริงปะ ทำไมอ่ะเพราะอะไร
พี่รีบกลับไหม
ในนี้มีใครเป็นพี่มึงมั่ง
อ๋อใช่
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นบอร์ดเกมกันนะฮะเกมนี้มีชื่อว่า
คำต้องห้าม
เกมนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้วิธีการเล่นกันอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะฮะแปลกหน้าแปลกตากันสักนิดนึงนะครับแต่ละคนนี่ไม่คุ้นเลยชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อแพลวค่ะ
ครับชื่อโบนัสครับ
แดนครับผม
วรเวท
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จินนี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเพื่อนๆผมเนี่ยฮะจะมาเล่นกันเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยฝีไม้ลายมือจะเป็นยังไงถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มรอบที่1กันเลยดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับงั้นเราไปเริ่มรอบที่1กันเลยดีกว่าครับไปถ้าถามอะไรต้องตอบห้ามเงียบโอเคปะ
โอเคได้ได้ได้
ไม่แบบเอามึงไม่เอานะ
ถามตอบเร็วๆเลยนะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บโอเคกูตายยังยัง
ได้ได้ ได้
ยัง
อย่าง
เฮ้ยเงียบทำไม
อับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ย
นั่นแน่
อ่ะไหนบอกว่าจะตอบเร็ว
ก็เร็วๆ
เร็ว
กูตายเล่นมุกไหนบอกจะตอบเร็วกูได้กวนตีนว่าเร็วๆแล้วกูก็ตายเลย
ๆมาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกัน
เอาที่หนึ่งแต้ม
แดนถามพี่หน่อย
พี่คิดว่าอะไรอยู่บนหัวพี่คิดว่าอะไรอยู่บนหัว พี่คิดว่าอะไรอยู่บนหัว
ตายหยิบมาดู
ตรงนี้มีแต่คนน่ากลัว
ฮะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ตรงนี้มีแต่คนน่ากลัวตรงนี้มีแต่คนน่ากลัว จริงเหรอยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีโอ้โห
มี
โอ้
เหลือสองคนแล้ว
เอาให้ได้พี่จินนี่หนูเป็นกำลังใจให้
สู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอะไรบ้างนะฮะ
ๆช่วยคิดหน่อยดิ
อืม
อย่าคิดช้าเร็วๆไปไหนดีไปไหนดี
อืมออกกำลังกายออกกำลังกายไปออกกำลังกาย
แล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะ
ถ้าเป็นผมพี่คิดว่า ถ้าเป็นผมพี่คิดว่า
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรวะเนี่ยเปิดดู
ไปแล้ว
คิด
คืออะไรครับ
พี่ จินนี่คิดว่าคำบนหัวคือคำอะไร
เห็นถามว่าอะไรนะไปไหนพรุ่งนี้ต้องไปเกี่ยวกับกิจกรรม
อื
หรือเปล่า
ม
มีการวิเคราะห์มีการวิเคราะห์ใช่
ใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เป็นไปได้เป็นไปได้
พี่ตอบว่าอะไรอ่ะตอบได้ครั้งเดียว
ได้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
โอ้โหยากไป
อันนี้คือคำตอบ
อาทิตย์เหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เลย
คำตอบหรือเปล่าคำตอบหรือเปล่า
พี่ดู
พี่ดูคำคนอื่นแล้วพี่จะเป็น
มีคำเดียวมีคำเดียวอะไรวะ
อ่าใช่ใช่
ไม่รู้
ไปไหนเอ้ยไม่ใช่มีมันไปอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบกิจกรรม
สุ่มไหม
ลองเดา
แน่นอน
สุ่มไหมสุ่มไหม
ลองเดาเดามาคำเดียวครับ
เอ่อ
เดี๋ยวพี่ปลุกผม
ไปกับใคร
เอาคำเดียวคำเดียวพี่
เดียว
คำเดียว
เดียว
พี่มาเป็นประโยคเลย
เอาคำว่าไปหรือพี่จะเอาคำว่าใครพี่จะเอาอะไร
พี่ ไม่น่าเป็นผู้ชนะได้เลยอ่ะพี่
ไม่พูดมันแบบ
เรื่องนี้สอน
หนูเชื่อโอ้พี่เป็นผู้เล่นใหม่จริง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายิงกันตายเองทั้งนั้น
ผู้เล่น ผู้เล่นพรสวรรค์ผู้เล่นข้าม
อ่ะเฉลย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 
เราเปิด
อ่ะ
ยากยาก
ดูได้เลยเปิดได้เลยครับ
หยอกอ่ะ พี่ดูอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผิดฟัง
อ่า
งาน
งั้นเฮ้ยอันนี้
อ่
ยาก
ยาก
ร้า
า
ยากใช่ใช่ไม่รู้
นยากจริงยากจริงยาก
อันเนี้ย
จะให้พูดยังไงเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยรอบที่สองกันเลยดีกว่าครับมา
ตอนตี 2ผมตื่นมาไม่มีชีสแล้วครับ
ฮะอะไรนะเราถามว่าอะไรนะ
ผมเป็นหมาป่า
อีกรอบได้ปะ
เราถามว่าอะไรนะ
มึงไปถามคนอื่น
อะไรนะ
เออ
เดี๋ยวกูตายไว
ถามว่าอะไรนะ
เริ่มใหม่ดีเมื่อกี้
ไม่กล้าแล้วอ่ะไม่กล้าแล้วอ่ะไม่กล้าแล้วอ่ะระแวงแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพูดได้เมื่อกี้
ทำไมทำไม เออเราก็ถาม
เออพูดดิ
ไม่มีไม่มี
ปกติ พี่จะได้ตอบให้ไง
พี่จะให้ผมตอบว่าอะไร
ก็เมื่อกี้เราพูดอะไรอ่ะตอนแรกเพราะทุกคนฟังไม่ทัน
แล้วพี่อยากให้ผมตอบอะไรพี่อยากให้ผมตอบว่าอะไร
ก็เดี๋ยวนะ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าแล้ว
ไม่ใช่
อืม
เมื่อกี้ทวนใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้บอกอะไรตอนตี
ใช่ใช่เพราะว่า
เมื่อกี้ไอแดนพูดว่าอะไรนะ
สองอะไรเมื่อกี้ เออ
กินอะไรอร่อยปะ อะไรวะ
ไม่ผมพูดเกินว่าอะไรตอนแรก
ใช่
ตีสอง
อ๋อ
ใช่เหรอผมตอบอย่างนั้นเหรอ
ใช่
งั้นถามหน่อยกลางวันกลางคืนชอบอะไรมากกว่ากัน
ไม่กล้าตอบมันหมดแล้วตอนนี้
ก็ตอบไปสิไม่ได้มีอะไรแบบพี่ถามปุ๊บ
ระแวง
จริง
ตอบปั๊บแตกปุ๊บเลย เออ
เช้า
อ่า
แล้วเราอ่ะถ้ากลางวันอย่างกลางคืนให้เลือก
เออ
ถ้าบอก
อันหลังอันหลัง
เพราะอย่างเงี้ยเหมือนโดนกดดันเนาะเหมือน
อันหลังคืออะไร
อันหลัง
โดนกดดัน
อันหลังคืออะไร
ก็อันหลังไงพี่ใช้วิจารณญาณในการแปลได้ปะ
อันหลังเหรอ
เออใช่
เพราะอะไร เพราะอะไรถึงเลือกอันหลัง
เออเพราะ
อันหลังมันคืออะไรวะ
ว่ามันไม่ร้อน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วพี่อะ แล้วพี่เคอะ
เพราะว่ารัก กูอุตส่าห์เล่นมุกไอ้เหี้ยเล็บโทสเปก
เพราะอะไรนะพี่
เข้าใจฮะ
เพราะอะไรนะเพราะอะไรนะ
เพราะอะไรนะเพราะอะไรนะ เออแบบ
เอ้าแตก
เฮ้ยอันนี้อยากรู้จริงมึงเข้าใจมุกเพราะว่ารักปะเล็บโทสเปกอะ
ข้ามข้ามข้าม
ไม่
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักเพลงนี้เหรอไม่
เกิดไม่ทัน
พี่รู้จักไหมฮะ
รู้จักเพลงนี้
พี่ไม่รู้จักเพลงเพราะว่ารักเลยเหรอ
อืม
เราถามเยอะจัง
ต้องร้องมากกว่านี้อ่ะ
เล็บโทสเปก
อ่ะงั้นผมถาม
ถ้า
เล็งหนูแล้วเหรอตอนเนี้ย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
คนอื่นตายหมดแล้วไง
ไม่ตายแล้วก็เงียบเงียบดิ
เออ
กูก็อยากเล่นเหมือนกัน
ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ตึกไฟไหม้ทำไง
ถ้าพรุ่งนี้ถึงไฟไหม้ ถ้าพรุ่งนี้ถึงไฟไหม้
อุ้ยเราอีกแล้วเหรอ
อ่ะโอ้โห
เหลือคู่เราอีกแล้ว
อุ้ย คู่สูสีหมูหมี เราจะยอมให้ดีไหมอ่ะ
สองตัวท็อปเลยอ่ะ
เออสอง
ถ้าผมถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
แล้ว
มันต้องต่อมันเป็นมุกต่อมันเป็นมุกต่อถ้าผมถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อ ก็ตอบไงก็ตอบไง
โอเค
เอ้ย
เก่งจังอะ
เหลือคนสุดท้าย
แล้วไม่มีใครถามกูเลยคิดแป๊บหนึ่ง ไอแดนมันเหมือนจะพูดอะไรมาสักอย่างหนึ่ง เหมือนมันจะเล็งผมอยู่แต่ผมลืมว่าคืออะไร
พี่เอาง่ายๆผมพยายามเล็งสองคนพร้อมกันผมเลยตายนะ
แล้วตอนนี้ชวนไม่ยอมชวนด้วย
ผมคิดคำถามนานมาก
มั่วๆอะไรว่า คำว่าเดา
คำว่าเดา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เพราะ
อืม
แล้วรอบนี้ก็เป็นโบนัสที่เก็บชัยชนะไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยรอบที่3กันเลยครับ
เย่
รอบนี้กูจะตายคนสุดท้ายตายยังอย่า
ยัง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 
เล่นคนอื่นก่อนเล่นคนอื่นก่อน
เออ
อย่า
เดี๋ยวอ่ะให้พี่ถามให้พี่ถามดีกว่าให้พี่เป็นคนถามคนอื่นบ้างอ่ะ
ขอร้อง
อืม
เห็นพี่ไม่ค่อยได้พูดเลย ให้โอกาสให้
ใช่
จะฆ่าพี่เขาอีกรอบปะเนี่ย
โอกาส ให้โอกาสให้โอกาส
ใช่ปะ
รอบปะเนี่ย
ให้โอกาส
รอบปะเนี่ย
ให้โอกาส
โดนคนแรกเลยเหรอ
พี่หยิบมาดูพี่หยิบมาดูหยิบมาดู
เอาละ รู้เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นคนแรกแล้วเข้าใจละใช่ไหม
คืออะไร
ใช่
ใช่เป็นคนแรกก็อย่างเงี้ยแหละ
จริงจริง
แล้วเป็นคนแรกกับคนสุดท้ายคนไหนรู้สึกแบบว่ามีความสุขกัน
ทำไมอ่ะ
เออทำไมพี่ต้องถามด้วยอ่ะ
ให้เขาตอบก่อนใจเย็น
ท้าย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 ครับ
ชอบคนท้ายมากกว่า
ท้ายท้ายท้ายทำไมอ่ะพี่ทำไมอ่ะ
จริงปะ ทำไมอ่ะเพราะอะไรทำไมอ่ะเพราะอะไร
ทำไมพี่ถึงพูดคำนี้ออกมา
หนูบอกให้พี่อยู่เงียบๆก็ดีอยู่แล้ว
จริงเหรอ จริงจริงเหรอ ถามจริงอีกแล้วเห
บอก
ไม่ไม่
รอ
พี่เกณฑ์
ไม่ไม่
พี่ตายจริงปะเนี่ย
พี่ตายแล้วพี่ แล้วพี่โบอ่ะ
นั่นน่ะดิวันนี้บอกว่า ตากฝนมาเดินทางมายังไงอะ
รถไฟฟ้า
แล้วเรารู้ได้ไงว่าแล้วเรารู้ได้ไงว่า
แล้ว
น่าสนใจน่าสนใจ
อ่า อ่าอ่า
เราได้คิว
น่าสนใจ
อ่า
แล้วที่ว่าหัวเหนียวนี่จริงปะ
อ่าฮะ
ใคร
ใช่เพราะ
ใคร
ใช่เหรอ
ว่าไม่ได้สระผมอัน
หัวเหนียว
ผมว่าผมใช่แน่เลยบนหัวผมว่าผมรู้แล้วผมว่าผมรู้
นั้น ที่คำถามไม่ออกอ่ะยากจังวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
จริงปะ
ยากยากของเรายากมาก
ยังไง
เนาะ
ไม่รู้จะชวนคุยอะไรเลย
จริงปะ
ไม่
แสดงว่ารู้คู่แล้ว
เฮ้ยเหลียวว่ะเหลียวเหลียวเหลียว
ผมว่ารู้คู่แล้ว
จริง จริง
เฮ้ย มันเบาแต่มันได้ยิน
มันชัดไปหน่อย
มันได้ยินว่าจริงจริงจริง
รู้นะแต่ไม่เป็นคำที่แบบว่า
หลุดหลุดหลุดใช่ไหมหลุด
เออ
แตก
ใช่ไหม
เหลือแดนคนสุดท้าย
คำว่าไม่วะ
เอออุ้ย
ไม่ใช่ครับผม เอ้ยเฮ้ย
แต่โอเคโอเค
เขา
safe
ไม่รู้จะ
แชมป์
เอ้
ให้เขาพูดอะไร
ย
safe
อ่ะ
เขาแชมป์เขาแชมป์ คนเหลือสองคนเหลือสองคนแล้วนะ
ก็บอกว่าพูดไม่เก่งก็ขนาดว่าให้เล่นเกมแนวนี้
อุ้ยแต่เขาก็เก่งอยู่แบบ
เอออยู่
แต่เขาอยู่ท้ายแล้วนะแต่
เอออยู่ท้าย
ก็ไม่
พี่อ่ะ
ได้นะ
แตะคนแรก
เหลือพี่แล้วนะพี่
ไอ้กูไม่ใช่คนแรก กูไม่ใช่คนแรก
เข้าใจความรู้สึกแล้วว่าคนรักเป็นยังไง
โอ้โห
รอบนี้จะเป็นรอบที่4แล้วนะครับผมต้องเอาสักมงแล้วแหละ
อ่ะ
ทุกคนอย่าแกล้งพี่เค
อันนี้เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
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 ตายยังวะ
ยัง
อุ้ย
เคยฟังเพลง เรามาไอ้นี่ดีกว่าพูดเรื่องเพลงกันดีกว่า เห็นบอกว่าเพลงที่เราฟังเนี่ยคือแบบว่ายุคนี้เขาไม่ร้องกันแล้ว
จริงปะ
แล้วยุค ของเราเนี่ยเพลงไหนแบบกำลังฮิตเลย
ฮิต
โอ้ ไอเราฟังเพลงคนแก่
เคยฟังรู้จักวงอันนี้ปะ Season Five เคยฟังปะเคยฟังปะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง Season Five
รู้ไหม
เพลงโอ้โหเขาดังมากเลยนะ
ใช่
ไม่
พี่เดี๋ยวพี่ไม่รู้จัก Season Five
รู้จัก Season Five ช่วยลองได้ปะเอาสักอันอะที่ดังๆอะ เอาสัก
เท่ one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรก็อยาก
ใช่เหรอ
ตอนแรกมึงรู้จักปะ Season Five
อ้าว
มันร้องเพลงอะไร
พี่รู้จักเพลงอะไรบ้าง
แป๊บนึงนะ
อันรู้ไม่จริงเนอะ
แต่
รู้ไม่จริงเนอะ
ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
พูดอะไร
โอ้ยวันนี้เลยดิไม่เอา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 
ไม่
ผมรู้พี่จะเล่นอะไร ผมรู้ทันพี่
เล่นอะไร
เอาเงียบ
เนาะ
พี่รู้เห็นเป็นใจกับเขาด้วยป่ะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้ยอุตส่าห์
แล้วพี่นะผมรู้ทันนะดีนะ
จริงปะ
จริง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 
เอ๊ะ
หรือว่า แล้วมึงจะพูดพร้อมกูทำไมเนี่ย
แล้วพี่ก๊อฟผมทำไมวะเนี่ย
กูพูดก่อน เอ๊ะหรือว่า
อ่ะ
แล้วขอหนึ่งเพลง เลือก
พี่ใจเย็นๆกันก่อน
หิวหิวหิวไม่มีคะแนนไม่มีคะแนน
ไม่ต้องให้หนูรีบตายขนาดนั้นก็ได้
มีแต่หนูเท่านั้นแหละที่พี่จะเอาแต้มได้ พี่ต้องรีบแล้ว อ่ะ
พี่ก็หันไปพูดกับน้องบ้างก็ได้
พี่อยากรู้ว่า
อ่า
ขอหนึ่งเพลงที่หนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยแม่งโดนใจหนูที่สุดละ
เพลงของพาคินสันล่าสุดมันนะคืออะไรนะ
ชื่อเพลงว่า
หรือต้องเพลงไบอัน
ทำนองทำนองอะไรเงี้ยไหมเออทำนองอะไรเงี้ยก็ได้
เออ
ฮะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดคำว่าอะไรนะหรือต้องหรือต้องหรือต้องเอ้ย
โดน
เรียบร้อย
เอากูได้ดิอย่างเงี้ย
ให้เอางี้เอางี้ปกติเนี่ยพี่ชอบกินข้าวแบบข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
เชื่อไหมว่า คำบนหัวกูไม่มีอยู่สองอันนี้หรอกแต่กะว่ากูกวนตีนแล้วแม่งไปโดนพอดี
ใช่ไหมไม่รู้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 
โดน แตกแล้วแตก
ไม่รู้
เอาละ
แล้วพี่พอออกไว้ไง
ตอนเนี้ยเอ้ยไอ้นี่มีแชมป์แล้วนี่
ใช่
มีแล้วรอบนึง
กูต้องได้แล้วแหละ
หนูเป็นหลุมดำคนเดียว
เอาให้ได้
พูดให้กูคำนั้นอ่ะ กูจะได้เป็นแชมป์
ขอเยอะขอเยอะ
ดิวแล้วเหรอเริ่มดิวแล้วเหรอ
อ่ะคิดว่าบนหัวคือคำอะไรอันนี้ถ้าตอบถูกพี่ไม่รับโอเคป่ะ
อุ้ยจริง
โอ้ยนัดจริงวะเนี่ย
คำว่าอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อเลยเหรอ พี่
ต่อเพลง
ผมว่าผมรู้แล้วได้
ต่อเพลงดีกว่า
อุ้ยแต่อุ้ยยากมาก
เล่นต่อเพลงเล่นต่อเพลง
ยากมาก
ไม่ยากไม่ยาก
ผมฟังแต่เพลงฝรั่ง
พี่ก่อน
เริ่มเพลงฝรั่ง
อ่ะพี่ก่อนพี่เปิดเองเฮ้ one two three ไม่ได้คนที่เกเรก็อยากจะบอกว่าเธอเขา ร้องไงวะ ถ้าเธอไม่จะถูกเข้าใจก็โอเคอ่ะคอควาย
กองไว้
โอ้
โอ้โห
โหผมมา Killing in the name of เลยอะดุงดุงดุงเลยอะ
อะไรวะดุงดุงดุงซากุระ
ผมฟังไม่รู้เลย ผมยอมเลยได้ไหม
หมดเวลาหมดเวลาอ่ะ
ลองทาย
ลองทายคำบนหัวดิ
เคย
โอ้โหเคย
นึกว่ามึงรู้
โอ้ไม่ใช่
พูด
กูจะให้มึงแบบ
ผมเกือบพูดคำนี้ออกมาหลาย
จะให้มึงพูดไม่คิด
พี่ถ้าพี่เปิดการ์ดบนหัวพี่พี่จะรู้ว่าทำไมผมไม่ตอบเพลงกับพี่
ไอเหนียวเหนียวเนี่ยต้องมีแน่เลย ข้าวสวย
หรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ภาวนาเลยพี่
สวย อะไรวะ
พี่ให้ผมเล่นกับพี่ยังไงอะ
มันออกยังไงวะ
มันจะ
นั่นดิ
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยป่ะแบบอ๋อ
ผมเลยพยายามออกให้พี่อ๋อตามแล้วแบบอ๋ออะไรอย่างนั้น
โอเคและรอบนี้นะฮะจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับใครที่ยังไม่มีแต้มก็สักหน่อยไปมา
เริ่มเลยวะ
เริ่มเลยไม่พี่อยากอยู่ต่อไหม
พี่โบลองถาม
พี่อยากอยู่ต่อไหม อยากอยู่ต่อ
พี่ลองชวนคุย
ใช่ใช่
พี่ชวนเขาคุยหน่อยเขาสามา
ชวนพี่คุยเหรอ
ก็เห็นแบบว่าพี่ขับรถมาก็เลยไม่รู้ว่าพี่รีบกลับ
ในนี้มีใครเป็นพี่มึงมั่งก็ เร็วๆ
ทำไมอ่ะพี่ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
พี่รีบกลับ
ในนี้มีใครเป็นพี่มึงมั่ง
แล้วพี่
แล้วพี่อยู่นานได้ไหม
ดึกกว่านี้ได้ไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าอยู่ถึงตี 3ได้ไหม
ไม่
นอนนี่เลยพี่
ไม่ติดอะไร
ได้
แล้วพรุ่งนี้มีงานไหมครับ
ไม่มี
แล้วพรุ่งนี้มีงานไหมครับ
ไม่มี
พี่ทำแบบนี้กับพี่จินนี่ได้ไงพี่สารภาพบาปมาเดี๋ยวนี้เลยว่าพี่ทำแบบนี้ได้ไง
เพราะอันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้เลยอันนี้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว พี่ได้เป็นพี่บอกมาเลย
พวกพี่คุยอะไรกัน
<laughs> ทำไมอ่ะเราฟังไม่เข้าใจไม่โอเคเหรอ
เดี๋ยวทายคำบนหัวหน่อย
หนูว่าน่าจะเป็นคำว่าน้องปะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
คำว่าพี่
คำว่าพี่
อันโอ้โหอันนี้
คำว่าพี่
ถูกต้องครับผม
โคตรยาก
คำว่าผม
ไม่ใช่ฮะ
โอ้โหโอเค
หลังจากที่เรารวมคะแนนกันแล้วนะครับผู้ชนะคือโดนัทครับผม
เนี่ย
จริงจริง ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดคือกูเองอะ
พี่น่าจะเหมือนกันว่าไม่รู้เหมือนกัน
พอๆกันนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะครับอยากให้พวกเรานะฮะมาเล่นบอร์ดเกมกันอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวยังไงนะฮะฝากช่องทางติดตามกันสักนิดนึง
PREAW แล้วก็ _PENMER ค่ะ
ตอนนี้ทำช่อง TikTok อยู่นะครับ ชื่อว่า Bono f o r e n ครับผมก็เป็นแนวเพื่อนเช่าเนาะหรือว่าบันทึกชีวิตเพื่อนเช่าประมาณนี้ ก็ติดตามได้ที่ TikTok แล้วก็ IG BN f o r e n
ส่วนผมนะครับแดนนะครับ ITZDANTH ครับผม
แล้วก็ของจินนี่นะคะ ก็คือทั้ง IG TikTok นะคะ ได้ชื่อ Jinny _Jinny นะคะ ก็ GENIE แล้วก็ underscore แล้วก็ JINEY นะคะ ไว้เจอกันค่ะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันได้ใหม่ EP หน้าครับผม